สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่รายวิชาห้องสมุดกับคุณครูนุ่น ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยค่ะ เด็กๆ คะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ลูกคุณครูก็ได้แนะนำเนื้อหารายวิชา ที่พวกเราจะได้เรียนในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 เป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะลูก และวันนี้นะคะ เรามีนัดหมายกันนั่นก็คือ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนและทำความรู้จักคำในภาษาไทยคำที่มักเขียนผิดคำพื้นฐานในหมวดหมู่พยัญชนะถอถุงทอทหารทอธง เด็กๆพร้อมหรือยังคะลูก ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ อย่างที่คุณครูเคยบอกนักเรียนเสมอนะคะว่าคำในภาษาไทยคำที่มักเขียนผิดคำพื้นฐานนะคะ มีความสำคัญกับนักเรียนเป็นอย่างมาก เพราะอะไรเด็กๆทราบไหมคะ เพราะว่าเด็กๆนะคะนำคำเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียน การติดต่อสื่อสารงานต่างๆนะคะลูก คำในภาษาไทยคำที่มักเขียนผิดคำพื้นฐานนะคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องรู้นะคะ และสามารถปฏิบัติได้นั่นก็คือ อ่านคำได้อย่างถูกต้องนะคะ เด็กๆควรอ่านคำนะคะ ให้ถูกต้องได้แล้วนะคะลูก ถ้าคำไหนที่นักเรียนอ่านไม่ถูกนะคะ เด็กๆก็สามารถเปิดพจนานุกรมนะคะลูก เปิดนะคะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าคำคำนี้อ่านอย่างไรนะคะลูก อ่านอย่างไรไม่พอนะ ต้องรู้ว่าคำคำนี้เขียนได้ถูกต้องได้อย่างไรนะคะ เขียนคำได้ถูกต้องนะคะ สิ่งนี้นักเรียนก็ควรเขียนได้เขียนเป็นเหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะ และสามารถนำความรู้นะคะ ไปใช้ในชีวิตประจำวัน สิ่งที่นักเรียนนะคะ จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ นักเรียนก็ต้องรู้จักความหมายของคำด้วย ถ้าหากนักเรียนไม่รู้จักความหมายของคำในภาษาไทย คุณครูคิดว่านะคะ เด็กๆจะนำคำเหล่านี้ไปใช้ไม่ถูกต้อง ดังนั้น เด็กๆควรรู้จักความหมายของคำในแต่ละคำให้ถูกต้องเสียก่อน ก่อนที่นักเรียนจะนำไปใช้นะคะลูก ต่อไปค่ะเด็กๆ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียน และทำความรู้จักคำในภาษาไทย คำที่มักเขียนผิด คำพื้นฐานในหมวดหมู่พยัญชนะถอถุง ซึ่งพยัญชนะอักษรตัวถอถุงนะคะลูก เป็นพยัญชนะตัวที่ 22 เป็นพวกอักษรสูงค่ะ คำแรกนะคะลูก คำคำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย คำคำนี้อ่านว่าแถลงการนะคะ คุณครูมีคำอ่านไว้ให้เด็กๆข้างๆนะคะลูก เผื่อใครที่อ่านไม่แม่นยำจะได้อ่านได้อย่างถูกต้องนะคะ แถลงการอ่านว่าแถลงการ แถลงการประกอบไปด้วยสระแอ ถอถุง ลอลิง งองู กอไก่สระอารอเรือนอเนนการัน แถลงการมีความหมายว่าอธิบายเหตุการณ์เป็นทางการ คำต่อไปค่ะทะเลถลาย ทะเลถลายอ่านว่าทะเลถลาย ทะเลถลายประกอบไปด้วยสระเอถอถุงลอลิงสระไอไม้มลายถอถุงลอลิงค่ะทะเลถลายมีความหมายว่าไม่มุ่งตรงไปยังจุดหมายค่ะ คำต่อไปค่ะคำว่าถนัด ถนัดอ่านว่าถนัด ถนัดประกอบไปด้วยถอถุงนอหนูไม้หันอากาศดอเด็กค่ะ ถนัดนะคะ มีความหมายว่าถ้าหากเป็นคำกริยานะคะลูกมีความหมายว่าสันทัดชำนาญ ถ้าเป็นคำวิเศษนะคะจะมีความหมายว่าสะดวกชัดแม่นยำแล้วแต่พวกเราจะนำไปใช้กันนะคะ คำต่อไปค่ะคำว่าถดถอย ถดถอยอ่านว่าถดถอย ถดถอยประกอบไปด้วยถอถุงดอเด็กถอถุงออ่างยอยักษ์ถอโอดอถดถออยอถอยนะคะลูกถดถอยมีความหมายว่าย่อท้อลดน้อยลงค่ะ คำต่อไปค่ะคำว่าถอดความถอดความอ่านว่าถอดความ ถอดความประกอบไปด้วยถอถุงออ่างดอเด็กคอควายวอแหวนสระอามอม้า ถออดอถอดคอวออามอความถอดความมีความหมายว่าแปลให้เข้าใจความได้ง่ายขึ้นคำต่อไปค่ะถาวรถาวรอ่านว่าถาวร ถาวรประกอบไปด้วยถอถุงสระอา วอแหวนรอเรือ ถาวรมีความหมายว่ามั่นคงคงทนค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆเรามาเรียนและทำความรู้จักคำในภาษาไทยคำที่มักเขียนผิดคำพื้นฐานในหมวดหมู่พยัญชนะทอทหารกันบ้างนะคะ ซึ่งพยัญชนะตัวทอทหารนะคะลูกเป็นพยัญชนะไทยลำดับที่ 23 เป็นพวกอักษรต่ำค่ะคำแรกนะคะคำนี้อ่านว่าทดลองนะคะทดลองอ่านว่าทดลอง ทดลองประกอบไปด้วยทอทหารดอเด็กรอเรือออ่างงองูค่ะทดลองในที่นี้นะคะมีความหมายว่า ออกเงินหรือทรัพย์ไปก่อนค่ะ คำต่อไปนะคะทดลอง ทดลอง ทอทหารดอเด็กลอลิงออ่างงองูนะคะทดลองทดลองในที่นี้มีความหมายว่าทดลองลองทำ นักเรียนคะคำสองคำนี้นะคะถ้าพวกเราไม่ทันสังเกตนะคะเด็กๆจะคิดว่าคำคำนี้เขียนเป็น ทดลองที่มีความหมายว่าลองทำฝึกทำใช่ไหมคะลูกแต่ ทดรองกับทดลองถึงแม้จะออกเสียงค่อนข้างที่จะเหมือนกันคล้ายคลึงกันแต่ความหมายคนละความหมายและเขียนไม่เหมือนกันตรงที่ว่าใช้รอเรือกับลอลิงนะคะ คำต่อไปค่ะคำว่าทะมิน ทะมินอ่านว่าทะมิน ทะมินประกอบไปด้วยทอทหารมอม้าสระอิลอจุลาค่ะ ทะมินมีความหมายว่าชนเผ่าอยู่ทางอินเดียแถบใต้หรืออีกความหมายหนึ่งนะคะนั่นก็คือดุร้ายร้ายกาจค่ะ คำต่อไปนะคะคำว่าทะแยงมุมทะแยงมุมอ่านว่าทะแยงมุมทะแยงมุม ประกอบไปด้วยทอทหารสระแอยอยักษ์งองูมอม้าสระอุมอม้าค่ะทะแยงมุมมีความหมายว่าเฉียงจากมุมหนึ่งไปยังมุมตรงข้ามค่ะ คำต่อไปค่ะคำว่าทรัพยากรทรัพยากรอ่านว่าทรัพยากรทรัพยากรประกอบไปด้วยทอทหารรอเรือไม้หันอากาศพอพานยอยักษ์สระอากอไก่รอเรือค่ะ ทรัพยากรมีความหมายว่าสิ่งทั้งปวงอันเป็นทรัพย์ คำต่อไปนะคะคำว่าทองรูปพรรณทองรูปพรรณอ่านว่าทองรูปพรรณทองรูปพรรณประกอบไปด้วยทอทหารออ่างงองูรอเรือสระอูปอปลาพอพานรอหันนอเนนค่ะทองรูปพรรณนะคะมีความหมายว่าทองคำที่ทำสำเร็จเป็นเครื่องประดับหรือเครื่องใช้ต่างๆค่ะ คำต่อไปค่ะคำว่าโทรศัพท์โทรศัพท์อ่านว่าโทรศัพท์โทรศัพท์ประกอบไปด้วยสระโอทอทหารรอเรือสอสลาไม้หันอากาศพอพานทอทหารการันค่ะโทรศัพท์นะคะมีความหมายว่าระบบโทรคมนาคมซึ่งใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าเป็นเครื่องมือสื่อสารให้ติดต่อพูดคุยกันถึงกันได้ในระยะไกลค่ะคำต่อไปนะคะคำว่าโทรทัศน์ค่ะโทรทัศน์อ่านว่าโทรทัศน์โทรทัศน์ประกอบไปด้วยสระโอทอทหารรอเรือทอทหารไม้หันอากาศสอสลานอหนูการันค่ะโทรทัศน์นะคะมีความหมายว่ากระบวนการถ่ายทอด ถ่ายเสียงนะคะและภาพที่เคลื่อนไหวได้พร้อมกันจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆเราไปเรียนและทำความรู้จักคำในภาษาไทยในหมวดหมู่พยัญชนะทอธงกันบ้างนะคะ ซึ่งพยัญชนะตัวอักษรทอธงเป็นพยัญชนะไทยตัวที่ 24 ค่ะเป็นพวกอักษรต่ำนะคะคำแรกคำนี้อ่านว่าธนบัตรค่ะธนบัตรอ่านว่าธนบัตรธนบัตรประกอบไปด้วยทอธงนอหนูบอใบไม้บรรหากาศตอเต่ารอเรือค่ะธนบัตรนะคะมีความหมายว่า อะไรเอ่ย มีความหมายว่าบัตรที่ออกใช้เป็นเงินตรา ซึ่งใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายค่ะคำต่อไปนะคะคำว่า ธรรมดา ธรรมดาอ่านว่าธรรมดา ธรรมดาประกอบไปด้วยทอธงรอหันมอม้า ดอเด็กสระอาค่ะ ธรรมดามีความหมายว่า อาการหรือความเป็นไปแห่งธรรมชาติ หรือพื้นพื้นปกตินั่นเองค่ะคำต่อไปค่ะคำว่าธัญญาหารธัญญาหารอ่านว่าธัญญาหารธัญญาหารประกอบไปด้วยทอธง ไม้หันอากาศยอหญิง ยอหญิงสระอา หอหีบสระอารอเรือค่ะธัญญาหารมีความหมายว่าอาหารคือข้าวนะคะ ต่อไปค่ะธัญพืชธัญพืชธัญพืชอ่านว่าธัญพืชธัญพืชประกอบไปด้วยทอธง ไม้หันอากาศยอหญิง พอพานสระอือชอช้างค่ะธัญพืชมีความหมายว่า พืชข้าวกล้านะคะ ข้าวโพด ข้าวสาลี เป็นต้นนะคะคำต่อไปค่ะคำว่า ธารกำนัน ธารกำนันอ่านว่าธารกำนัน ธารกำนันประกอบไปด้วยทอธงสระอารอเรือ กอไก่สระอำนอหนูไม้หันอากาศลอลิงค่ะ ธารกำนันนะคะ มีความหมายว่า ที่ชุมนุมชนค่ะคำต่อไปนะคะคำว่าธรรมรงค์ค่ะ ธรรมรงค์อ่านว่าธรรมรงค์ธรรมรงค์ประกอบไปด้วยทอธงสระอำมอม้ารอเรืององูคอควายการันค่ะ ธรรมรงค์มีความหมายว่าแหวนนั่นเองค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ในเรื่องของคำในภาษาไทยคำที่มักเขียนผิดคำพื้นฐานของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนบทเรียนมาด้วยนะคะ เพราะครั้งหน้าคุณครูจะให้เด็กๆนั้นเขียนคำยากนั่นเอง ก่อนจากกันรักษาสุขภาพร่างกายของตนเองด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ